สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวนะครับมื้อนี้บ่าวเบี้ยวกะจี ว่าจะไปแก้เสานะครับ แก้เสาอยู่บ้านพุ่นนะครับบ้านพ่อพลพุ่นนะครับบ้านพ่อหักพี่สาวเสริมนะครับ พอดีจะไปแก้เสามาไว้ให้ พ่อพลนะครับเฮ็ดศาลากลางน้ำให้พี่สาวเสริมนะครับ อยู่บ้านสวนนี่แหละครับ แต่มื้อนี้บ่าวเบี้ยวจะไปแก้เสาให้เพิ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะครับเดี๋ยวรถไถนี่นะครับพี่น้องนี่ครับ <laughs> เดี๋ยวติดเบิ่งก่อนเดี๋ยวมันติดได้บ่นะครับรถไถพ่อครับไปแก้เอา พอบ่มีรถอันนั้นนะครับบ่มีรถกระบะนะครับ เราก็ต้องเอารถอันนี้นะครับรถอีมอก เดี๋ยวติดกันนะครับพี่น้อง ว้ายติดมาเลย
เร่งแล้ววะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว เดี๋ยวได้แล้วครับ
โอ้เสร็จแล้วครับพี่น้อง
ไปครับไปนะพี่น้อง
ครับพี่น้องบ่าวเบี้ยวมาแล้วครับ วันนี้ว่าจะพากันไปแก้เสานะครับ มาแล้วครับนะครับ บ่าวเบี้ยวมาแล้ว
ครับพี่น้องแก้เสากันครับ
ครับ ไปครับพี่น้อง
ไปครับ เดี๋ยวถ่ายไปเบิ้งกัน ตอนเข้าไปในบ้านนะครับเดี๋ยวไปหาบ้านพ่อพลแล้วล่ะเบิ้งกันนิดนึงนะครับนะ บ้านนำไปกันครับ
ครับ เข้ามาถึงในหมู่บ้านแล้วครับ
ครับในหมู่บ้านแล้วครับ เดี๋ยวพ่อบ้านพ่อพลนะครับ
ครับ ถึงแล้วครับ นี่ครับ บ้านพ่อผลครับ ไปเลยไปเลย เดี๋ยวถอยรถกันครับ
ครับมาแล้วครับบัดนี้ ยานอีกทีเลยครับ
เบรกไปอยู่ นี่นะครับ ไปมาเอาเสาครับ เสาอยู่ข้างในหมดแล้วครับ บ่าวเบี้ยวเดินนาขอไปก่อนนะครับ นะครับ
ครับ ไปใส่เสากันครับอันนี้
ไปยกเสาขึ้นรถกันนะครับ เสามีหาต้นครับว่าไร ครับ
นะครับพี่น้อง เสาสีต้นนี้แหละครับจะได้แก้ไปครับมื้อนี้ เดี๋ยวยกใส่กันครับนี่ครับพี่น้องโจกับบ่าวนำนะครับบ่าวเบี้ยวยกใส่กันนะครับ เดี๋ยวเสาขึ้นรถนะครับบัดนี้
ครับยกเสากันครับ
โอ้ย บ่ได้แล้วนี่ เขาบ่เอานั่นน่ะ ต้องเอาด่างขึ้นเด้
มันเงือบเงือบ เออ ด่างด่าง ว่ามันบ่
เอาด่างขึ้นให้มันคลอดออกมา เออ พอถือเฮ็ด พอถือเฮ็ด
อีกบ่
มันจะขัดขามึงนะ เวลามันนั่ง
บ่ขัด
ขาเดียวขัดได้บ่ อย่ามัน
ขาได้ โอ้ เห็นบอกว่าผมว่าได้เหมือนเดียวว่าเดี๋ยวแค่ไกลๆ นักนี่ต้อง
เอาขางละสอง ยังมีน้ำ
เออ เออ นั่นก็ได้ครับ
ครับ เป็นสองต้นนะ
ต้นนึงแล้ว
เอาเป็นเสาเฮ็ด เอาเสาไม้ เอานี่ขึ้นได้ครับ เอา
เหล็กมันก็พอที่ฉันพักเหล็ก
ยา เอามา งอเด็กมา
เดี๋ยวครับ พับเหล็กก่อน
เดี๋ยวเราจับเหล็ก มันตบอะไรวะ
โอ้ สองต้นแล้วครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ เสาที่จะไปเฮ็ดอันเถียงนากลางน้ำนะครับ พ่อพลมันจะไปเฮ็ดให้นะครับ เดี๋ยวขนเสากันนะครับ นั่นแหละครับ
ถุง
เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วครับนะครับ สี่ต้นนะครับ เสา
สี่ต้น
ครับ พ่อพลก็เอาผลไม้มาให้ฝากก่อนครับ
เราอยากว่าล้นห้วย ถุงไม้มา
ถุงเดียว ผุหวานครับ ยงซิดดิ้นบ้างพ่อพล ยงซิดดิ้นเนาะ
ผมเดี๋ยวเอาถุงไม้มาเสริม
ครับ พ่อพลก็ให้ผลไม้ไปกินพร้อมนะครับ นี่นะครับ บ่าวเบี้ยวกับบ่าวลำแก้ไปนะมันนะครับ ไปครับ หาไปเพื่อนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนะ มาไปเดียวนะ
ได้ไปแล้วครับ กับบ่าวเบี้ยวครับ
ลากลงลากลง ไปลากไปลากลง
ไปครับ ครับพี่น้อง บ่าวเบี้ยวมาแล้วครับ บ่าวเบี้ยว กับบ่าวหนำเปียวเสาเนาะครับมื้อนี้ ครับ เดี๋ยวถามว่าเอาเสาลงนำกันนะครับ <laughs> ได้บ่าวเบี้ยว
โอ้มาแล้วครับ
มาฮอดแล้วครับ
เดี๋ยวทำเสาลงไปกันนะครับ
ครับ มาฮอดหม่องแล้วครับ
ครับเป็นไรพี่น้อง แกมาฮอดแล้วครับเดี๋ยวเอาลงไปนี่แล้วครับมองที่ว่าพี่สาวเสริมนิเทศนี่นะครับศาลาอยู่สานี่เนาะครับพี่น้อง โอ้น้ำสา น้ำสาลายเลยครับ
สาลาย
โอ้ยเดี๋ยวน้ำมาเดี๋ยวมาน้ำ ไปครับเดี๋ยวเอาเสาลงใส่กันนะครับไปนะครับเบ้าน้ำกันครับ ไปครับไปนะครับกับเบ้าน้ำเอาเสาลงกันครับ โอ้สองคนลงเลยป่ะเนี่ยเบ้าน้ำฮะ
ดึงลากรถแล้ว
นะ
ลากลงแล้วก็ บัดนั้นห้อยอัน
เอา
ห้อยหน้ารถออกไป
ดูใส่กัน
น้องขา มันห้อยขี่รถออกไปเลย
โอ้บ่ได้หัก หักนี่บ้าน้ำ หัก บ้าน้ำดึงจังหน่อยนะเดี๋ยวบ้าเบี้ยวจะยกนี่ไว้ เอา โอ้
ขา
นะ โอ้ บ่ธรรมดา มาต้นต่อไป เอาไม่ร้องมั้ง นี่พอดี ทำไง นะ
ลองก็มันเห็นบ่หักเวลาคนยางเหยียบ
บ่ บอกว่ายกนะเอา
เอายางเหยียบมันนะ
เอาน้ำ เดี๋ยวนะบ้านน้ำเดี๋ยวนี้ เอา โอ้ สองตัวละบ้านน้ำไปก่อน
ไม่เยอะยางเหยียบมันจะหัก
หักมา
มันโค้งกลางเนาะ
หักไปกันครับ สองต้นแล้วครับ ครับ เอาครับบ้านน้ำ เดี๋ยวลากไปกัน เดี๋ยวมาครับ เนี่ย มาจะพี่รถนี่พี่รถ เอา หนึ่ง เห็นไหมหนึ่ง เอา โอ้ ยอดครับ อีกตัวนึงมา มาแล้วบ่าวหนำ เอา หนึ่ง สอง เห็นไหม หนึ่ง สอง โอ้ ยอด นั่นแหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็กับบ่าวหนำเนาะครับ ไปขนเสามาที่เสริมเฮ็ดอันศาลากลางน้ำเนาะครับ บัดเทื่อลางเทื่อ FC มานำเนาะครับ FC แถวเสริมมาเยี่ยมมายามนะครับ ก็สิได้มีศาลาให้นั่งนะครับ นั่งกินข้าวนั่งเล่นนะครับ พี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะครับ พาไปแก่เสาปูนอยู่บ้านพ่อผลนะครับ พ่อผลนั่นแหละครับ เป็นคนที่ว่าจะมาเฮ็ดให้นะครับ เฮ็ดศาลากลางน้ำให้นะครับ คลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องส่ำนี้เนาะครับ โอ้ย จังใดฝากพี่น้องไว้นำนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวนำด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ลาพี่น้องส่ำนี้แล้วครับ สวัสดีครับ